นะครับเมื่อกี้ก็ทำพิธี แก่บนแก่เลยไอ้กับท่านนายกอุดมแล้วนะครับ ตอนนี้น้องมโนราไข่เหลี่ยมได้ทำพิธี เหยียบเส้นให้กับเด็ก เสียก่อนนะครับ สงสารเด็กนะครับพี่น้องครับอุตส่าห์มาจาก มาเลเซียนะครับ มาจากมาเลเซีย เพื่อที่จะดลจิตดลใจให้ อามโนราไข่เหลี่ยมได้เหยียบเส้นให้นะครับส่วนอามโนราจะเหยียบเส้นตรงนี้นะครับนั่นก็คืออาล้านชายมโนราไข่เหลี่ยม มโนราศักดิ์สิทธิ์ซ่อนชัยนะครับซึ่งเป็นมโนราใหญ่ ตัดจุกผูกผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มโนราไข่เหลี่ยมก็เป็นประธานให้นะครับเป็นประธานยินในการเหยียบเส้น ตามมาจากมาเลเซียนะครับพี่น้องครับติดตามในเฟซเฟซบุ๊กมโนราไข่เหลี่ยมซ่อนชัยนะครับ ไอ้นี่อยู่ในความเชื่อและศรัทธา นะครับ ส่วนตัวมโนราไข่เหลี่ยมเองก็ทำพิธีได้หมดนะครับไม่ว่าจะแก่บนแก่เลยเหยียบเส้นตั้งอิงบูชาพี่น้องมีอะไรก็ติดต่อได้นะครับหรือว่าติดต่อบ้านพี่บ่าวน้องไข่เหลี่ยมได้เลยนะครับท่านนายกอุดมนะครับ แต่พี่น้องต้องโทรมาก่อนนะครับเหยียบเส้นนะครับต้องโทรมาคุณแม่มโนราไข่เหลี่ยมก่อนนะครับเขาจะได้จัดเตรียม ข้องไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดเข้มใบบอน อ้อ อีนลำปีด เงินอ่อนไล่ยางนะครับพี่น้องครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับต้องโทรมาก่อนล่วงหน้า ปกติจะไม่เหยียบให้นะครับถ้าไม่โทรมานะครับ ถือว่าพี่น้องก็ได้บุญนะครับมางานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ ได้ดูทางวัฒนธรรม และก็รำวงเวียนคลองนะครับ ถือว่าสุดยอดท่านนายกจัดมาให้พี่น้อง ถ้าชมอยากนะครับสองคณะ ทั้งมโนราและก็รำวงนะครับ ใกล้เสร็จพิธีแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานพี่น้องครับตรงนี้
ง่ายลูกนะง่ายครับ อืม